สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2568 มาอัปเดตหนึ่งเรื่องครับสำหรับในเรื่องของผู้พิการ หรือผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมประมาณ 1.1 ล้านคนนะครับ ล่าสุดครับมีการแจกซิมฟรีนะซึ่งเป็นซิมอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนะครับกสทช.ครับแจกซิมอินเทอร์เน็ตฟรีให้คนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน 1.1 ล้านคนนะครับหวังลดความเหลื่อมล้ำ เริ่มต้นนะครับ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 กรกฎาคมปี 2568 ครับ นายไตรรัตน์นะครับวิริยะสิริกุลนะครับรองเลขาธิการ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่เผยว่านะครับสำนักงานกสทช.ตอกย้ำภารกิจในการขับเคลื่อนการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อคนทุกกลุ่มในสังคม ร่วมกับนะครับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และบริษัทบางกอกเทรดดิ้งจำกัดผู้ให้บริการนะครับ Infinix ดำเนินโครงการจัดให้มีการนะครับบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับคนพิการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายให้คนพิการที่มีความยากจนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.1 ล้านคนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไปจนถึง 31 กรกฎาคมปี 68 โดยจะดำเนินการจัดส่งซิมอินเทอร์เน็ตให้กับคนพิการที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการ เพื่อให้เข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานซึ่งต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนะครับในการดำรงชีวิตของคนพิการเช่นการเข้าถึงบริการสาธารณะ เพิ่มช่องทางการสื่อสารให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสะดวกมากขึ้น โดยคนพิการครับจะรับซิมอินเทอร์เน็ตนะครับตามรายชื่อและที่อยู่จากฐานข้อมูลของพก.ซึ่งจะจัดส่งไปตามบ้านเลยเพื่อได้รับแล้วนะครับก็สามารถดำเนินการเปิดใช้ซิมอินเทอร์เน็ตใหม่ หรือเลือกใช้หมายเลขโทรศัพท์เดิมและโอนย้ายค่ายไปยังผู้บริการที่เข้าร่วมโครงการนะครับกรณีที่ไม่ประสงค์ในการใช้ซิมอินเทอร์เน็ตดังกล่าวสามารถเลือกไม่เปิดใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับผมหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วจะรับอย่างไรนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่จะส่งไปให้แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงครับช่วงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของซิมนะครับที่ต้องบอกว่า call center นะฮะเขาใช้ในเรื่องช่องทางเหล่านี้เนี่ยนะครับดำเนินการนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ สำนักงานกสทช.ครับมีความมุ่งมั่นความเหลื่อมล้ำในมิติเชิงสังคม สร้างโอกาสนะครับที่เท่าเทียมนะกับคนพิการและก็ที่ยากจนฮะก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีโอกาสเข้าถึงบริการสื่อสารและก็ใช้เทคโนโลยี ในการดำรงชีวิต อีกทั้งยังช่วยลดภาระการใช้จ่ายซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของสำนักงานกสทช.ครับได้ดูแลประชาชนให้เข้าถึงบริการดังกล่าวอย่างครอบคลุมและทั่วถึงนะอันนี้ก็ทางด้านของคุณไตรรัตน์กล่าวนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังสามารถอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการโดยช่วยลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อให้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ได้อย่างทั่วถึงนะครับลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก และก็เพิ่มโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโลกนะครับดิจิทัล สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้โอกาสทางอาชีพและก็บริการภาครัฐนะครับให้สะดวกขึ้นนอกจากนี้ครับยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับด้านการสื่อสารและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ดียิ่งขึ้นนะครับโครงการนี้ไม่เพียงแค่ให้ฟรีแต่ก็ยังเป็นก้าวสำคัญครับที่ช่วยให้คนพิการก้าวทันโลกดิจิทัลแล้วก็มีโอกาสนะครับเข้าถึงโอกาสใหม่ๆอย่างเท่าเทียมนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลรายละเอียดที่นำมาอัปเดตกันนะสำหรับคนที่ต้องบอกว่าถือบัตรคนพิการอยู่รวมไปถึงในเรื่องของใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐราวๆประมาณ 1.1 ล้านคนนะครับผมที่จะได้รับซิมจากทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเรื่องของกสทช.นะครับทีมเนี้ยเขาจะส่งซิมไปหาที่บ้านเลย ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ต้องการก็สามารถที่จะนะดำเนินการเปิดใช้สิทธิ์ได้แต่ยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้ดีอีกทีนึงนะครับก็เตือนภัยกันเพราะช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของนะครับมาในรูปแบบนะการที่ใครหลงกลเป็นเหยื่อนะก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลองตรวจสอบลูกหลานตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเปิดใช้นะครับว่านะในเรื่องของการได้รับซิมอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้อีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผมแจ้งกันนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิพื้นฐานที่สำคัญนะครับผมที่ดำเนินการให้กับกลุ่มเปราะบางสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้ที่ถือสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทะเบียนถ้าดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ในเรื่องของการเปิดใช้ซึ่งถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับยังไงท่านไหนมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ